สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแมนยูไนเต็ดเลยทีเดียว มีรายงานออกมาว่า PSV พร้อมที่จะขายโคดี้กักโปออกจากทีม ในช่วงเดือนมกราคมนี้ หลังจากที่ PSV ไอโอเฟนและทางด้านของโคดี้กักโปสามารถตกลงรายละเอียดกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยโคดี้กักโปเกือบจะได้ย้ายมาอยู่ที่แมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่แมนยูไนเต็ดไม่สามารถหาข้อสรุปกับทาง PSV ไอโอเฟนได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วโคดี้กักโปก็อยู่กับสโมสร PSV ต่อไป โดยฟอร์มการเล่นของเขายังคงยอดเยี่ยม โดยตลาดในช่วงเดือนมกราคมนี้ โคดี้กักโปจะมีข่าวกับแมนยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน หากโคดี้กักโปติดทีมชาติลุยฟุตบอลโลก ค่าตัวของเขาอาจจะพุ่งขึ้นอย่างแน่นอนแมนยูไนเต็ดครับยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาอย่างจริงจัง ให้กับทางสโมสร PSV ไอโอเฟนเพื่อขอซื้อตัวโคดี้กักโปนั่นเอง หากมีข้อเสนอเข้ามาอย่างจริงจัง พวกเขาก็พร้อมที่จะปล่อยตัวโคดี้กักโป เพราะว่าได้มีการตกลงกับนักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากว่าสโมสร PSV ได้ราคาที่เหมาะสม โดยในช่วงเดือนมกราคมนี้ยังไงโคดี้กักโปก็น่าจะได้ย้ายออกจากทีม โดยในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมามีสโมสรอย่างลีดยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอจำนวน 30 ล้านยูโร เพื่อขอซื้อตัวโคดี้กักโป แต่ว่าสโมสร PSV ไอโอเฟนก็ปฏิเสธข้อเสนอนี้ หากแมนยูไนเต็ดครับต้องการที่จะได้ตัวโคดี้กักโป ก็ต้องยื่นข้อเสนอมูลค่าที่มากกว่านี้นั่นเองแมนยูไนเต็ดครับเต็มไปด้วยนักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้าอยู่แล้ว หากในช่วงเดือนมกราไม่สามารถดึงนักเตะซูเปอร์สตาร์เข้าสู่ทีมได้ยังไงก็ต้องดึงตัวโคดี้กักโปเข้าสู่ทีม โดยทาง PSV ไอโอเฟนก็พร้อมที่จะปล่อยตัวโคดี้กักโปแล้ว งานนี้ก็ต้องติดตามมันต่อไปนะอย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย